กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Max Puttipong นะฮะแหมวันนี้นะฮะ มีข่าวดังไปทุกช่องเลยนะครับผมตอนนี้ อ่าก็หลังจากนะครับผมที่มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับ ก็ได้ โพสต์เรื่องราวข้อความว่านะฮะนี่คือสภาพรถด่วนพิเศษนะครับผมที่วิ่งไกลที่สุดในประเทศไทยนะฮะ อ่าจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพนะครับผม ก็ใช้เวลากว่า ยี่สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะฮะ ก็ขบวนที่เขาหมายถึงเนี่ยเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบแปด และ สี่สิบหก นะฮะ ต้นทางอยู่ที่สุไหงโกลก อ่าแล้วก็ประดังเบซาสถานีรถไฟปลายทางกรุงเทพนะครับผม ขบวนนี้ก็จะพ่วงรวม สอง ริ้วนะฮะเป็นเป็นขบวนรถที่วิ่งระหว่างประเทศด้วยนะฮะ ก็นะ อย่างว่าแหละเนาะพอมีข่าวแบบนี้มาก็ อืมเอาละงามหน้าอีกแล้วนะฮะ เขาก็บอกอีกนะว่า ปีหน้านะ ถ้าได้รับรถจาก QSY ครบหรือรถจากอุลตร้าแมนเนี่ย ทำทางคู่สายใต้เสร็จ แล้วก็ปรับปรุงรถไฟญี่ปุ่นKIHAหนึ่งแปดสามเรียบร้อย อ่าไม่ได้ซื้อตู้นอน CNR มาเพิ่ม ตู้นอน CNR คือตู้นอนที่เป็นรถเบาะแดงนะฮะที่เป็นรถนอนแอร์นั่นเอง อ่ารบกวนเจียดเงินมาซื้อตู้ชั้นสามหน่อยครับ สภาพอุจาดกว่ารถไฟเมียนมาไปทุกวันทุกวันอ่า แต่ถ้ารบกวนมากไปช่วยเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนกระจกหรือไม่ก็ตัดบัญชีทิ้งไปเลยแหม่แรงนะฮะผมประมาณนี้ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะทุกคนนะ เราก็ต้องยอมรับว่าตู้โดยสารรถไฟชั้นสามของเราเนี่ยรวมถึงตู้ดีเซลรางอื่นๆ สภาพก็ค่อนข้างทรุดโทรมไป ทุกวันทุกวันตามกาลเวลานะฮะตามการใช้งานนะครับ อ่าเรามาดู อัตราค่าโดยสารของรถด่วนพิเศษคันนี้หน่อยนะฮะรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศนี้หน่อยนะว่า อ่าราคามันเหมาะสมที่จะได้รับ อ่าสภาพการเดินทางที่มันดีกว่านี้หรือไม่นะฮะรวมถึงความปลอดภัยด้วยนะฮะ อ่าในขบวนนะครับผมก็จะตู้อ่าพ่วงตู้รถไฟเนี่ย ทั้งสามชั้นเลยนะเป็นรถไฟชั้นสามชั้นสองแล้วก็ชั้นหนึ่งเนี่ย อ่าก็เป็นรถนอนแอร์ด้วยรถนอนพัดลมด้วยอะไรเงี้ยอ่ารถนอนพัดลมไม่มีนะรถนั่งพัดลมนะพูดผิดแล้วทุกคนนะ เราก็มาดูราคากันนะครับในแต่ละชั้นกันนะฮะ รถอ่ารถนั่งชั้นสามนะครับรถพัดลมเนี่ยตามข่าวเลยนะฮะ ราคาจากกรุงเทพสุไหงโกลกหรือสุไหงโกลกมากรุงเทพเนี่ยอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม อ่าราคาชั้นสองพัดลม ที่เบาะสามารถปรับเอนได้นะฮะ ราคาอยู่ที่หกร้อยเจ็ดบาทนะครับผม อ่าแล้วก็ นั่งและนอนปรับอากาศชั้นสองนะฮะ เตียงบนจะอยู่ที่อ่า เก้าร้อยเจ็ดบาทนะฮะเตียงล่างจะอยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเตียงล่างเนี่ยจะมีเห็นหน้าต่างสามารถมองเห็นวิวข้างนอกได้นะฮะ แต่ก็ได้แค่เห็นนะแต่ไม่สามารถที่จะชะเง้อออกไปได้นะเพราะเป็นตู้แอร์นะครับ อ่าส่วน นั่งและนอนปรับอากาศชั้นหนึ่งเนี่ย ชั้นหนึ่งเราสามารถเหมาได้นะฮะ เหมาส่วนตัวได้จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท แล้วก็อ่าถ้าถ้าแยกนะครับผม ถ้าแยกก็จะเป็นเตียงล่างเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาท ส่วนเตียงบนก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาทนะฮะ ก็จะอยู่ที่แคบหน่อยนะครับผมข้างบน อันนี้คืออัตราค่าโดยสารของขบวนรถด่วนพิเศษสายใต้คันนี้นะฮะ ทักษิณนะฮะ อ่า ในตอนนี้นะครับผม อ่า ตู้รถไฟโดยสารในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะไม่พอนะฮะ ขาดแคลนเลยก็ว่าได้นะทุกวันนี้ ทางการรถไฟเขาก็ได้มีมีการแบบใช้ระบบแบบหมุนเวียนตู้โดยสารนะฮะ อ่า โยกจากขบวนนู้นมาขบวนนี้ก็เปรียบเสมือนประมาณว่านะ สมมติเที่ยวรถเที่ยวเช้าอ่ะ อย่างสมมติรถไปภูตะหลวงหรือทางอะไรสายอีสานเนี่ยที่วิ่งสามารถไปไปวันเดียวกลับได้เนี่ย ก็จะสามารถนำตู้รถไฟตู้เนี้ย อ่า ริ้วขบวนเนี้ยโยกมาใช้รถวิ่งกลางคืนนะฮะ ก็คือสลับกัน พอขบวน อ่า อย่างสมมติขบวนหนึ่งสามสามเนี่ย พอไปถึงหนองคายใช่ไหมฮะ ส่วนเที่ยวกลับก็จะเป็นหนึ่งสามสี่เข้ากรุงเทพ ขบวนนี้จะมาถึงในตอนเช้ามืดนะฮะ ก็จะเอาขบวน อ่า ตู้ขบวนเช้ามืดเนี่ยมาทำเป็นขบวนรถไฟโดยสารสายตะวันออกตอนเช้าวิ่งออกไปทางสายตะวันออกนะฮะ มันก็เลยจะกลายเป็นระบบหมุนเวียนแบบนี้ ซึ่งไม่มีระบบตู้ไหนล็อกเหมือนอย่างตู้ ซี เอ็น อาร์ ถึงล็อกก็จริง ซี เอ็น อาร์ ก็ยังใช้ระบบโยกเหมือนกันในกรณีที่รถไฟเลทล่าช้านะฮะ ก็จะโยกสลับกัน อะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ ซึ่งมันทำให้เหมือนกับไม่พอนะฮะ อย่างกับรถไฟที่ อ่า ยังไงอะ หยุดในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย หยุดวิ่งในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ ก็จะเป็นรถ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่วิ่งให้กับ อ่า พนักงานที่ต้องการเข้ามาทำงานในกรุงเทพไง ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็จะงดวิ่งเพื่อที่จะนำตู้ริ้วขบวนนั้นน่ะมาเสริม มาเสริมเป็นขบวนรถไฟนำเที่ยวบ้าง เสริมตู้รถไฟโดยสารในภาคต่างๆ ให้มันยาวขึ้น ให้มันเพียงพอต่ออาการโดยสารของประชาชนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั่นเอง เราไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมในตารางถึงมีบอกว่าหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็เอาโยกมันแหละมาใช้นั่นเอง เพราะว่าตู้โดยสารเรามันไม่พอจริงๆ เราต้องบอกอย่างนั้น ซึ่งนะครับผมแสดงให้เห็นว่าตู้โดยสารในรถไฟในประเทศไทยเนี่ยมีมีไม่เพียงพอแล้วก็ชำรุดมาในทุกๆปีนะฮะ อ่า แล้วก็ถามอีกนะครับว่าหน่วยงานที่ อ่า ปรับปรุงตู้รถไฟโดยสารของเราทุกวันนี้มีหรือไม่ มีอยู่หรือไม่นะ ต้องบอกว่ามันมีครับ หน่วยงานที่เป็นช่าง อ่า ปรับปรุงรถไฟโดยสารขึ้นมานู่นนี่นั่น มันมีนะทุกคน แต่ก็ต้องยอมรับว่า อ่า สภาพคล่องมันไม่ค่อยเพียงพอนะฮะ รวมถึง ทีมช่างงบประมาณต่างๆนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็ระยะเวลาในการปรับปรุงเนี่ยซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลาเวลาเราทำทีเราก็ต้องทำใหม่ทั้งตู้นะฮะเราไม่ได้ทำแค่เฉพาะเจาะจงจุดนั้นๆนะ ก็คือจะทำทีก็ทำตู้ออกมาใหม่ทำสีใหม่นู่นนั่นจนเอี่ยมเลยให้มันสมให้มันสมกับการที่แบบว่าเอามาซ่อมหรือรีโนเวททำใหม่ให้มันปรับปรุงขึ้นมานะฮะ อ่า ก็ต้องมองว่าสภาพจากในคลิปที่เห็นเนี่ยเออจากในภาพที่เขาถ่ายมาเนี่ย มันก็ถือว่าค่อนข้างร้ายแรงนะฮะ อ่าจากส่วนตัวผมนะจากที่แบบว่าเดินทางบ่อยๆนะก็มีเจอบ้างแต่ไม่ร้ายแรงแบบนี้นะฮะอาจจะเป็นแบบเบาะ อ่าขาดบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แต่กระจกก็ยังมีครบ เหมือนกับบานหน้าต่างที่กั้นลมกั้นแดดก็ยังมีครบนะฮะ อ่าส่วนเบาะที่ทุกคนบอกว่าเบาะหลุดบ้างนู่นนี่นั่นเราก็ต้องต้องบอกงี้เราไม่ได้ว่าเข้าข้างนะแต่เราก็ต้องเข้าใจว่า เบาะมันเป็นเบาะที่แบบว่าเป็นเหล็กกั้นมาใช่ไหมเบาะก็สามารถวางบนเหล็ก แต่ในเบาะมันก็จะมีเหล็กอีกทีหนึ่งที่ไว้สำหรับล็อกถ้าเกิดเราขยับเขยื้อนหรือเบาะไม่ได้ที่เนี่ยมันก็จะเอียง หรือที่เราเรียกกันว่าเบาะหลุดนั่นเอง ซึ่งสามารถปรับได้นะทุกคนนะอันนั้น ส่วนเรื่องการสั่งซื้อตู้โดยสารใหม่นะฮะผมก็ตั้งแต่รถไฟโดยสารแหละ รถดีเซลรางนะฮะที่ว่าจะสั่งซื้อกันหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคันนะ ตอนนี้ก็ ไม่รู้นะพิจารณากันอยู่ไม่รู้อนุมัติหรือยังอันนั้นก็ช่วยเร่งมือกันหน่อยนะครับผม อ่า หลังจากนี้ก็คงต้องการใช้ในการเสนอตู้รถไฟชั้นสามเนี่ยและชั้นสองเนี่ย อีกระยะหนึ่งเลยนะครับผมอีกระยะหนึ่งเลย แน่นอนนะทุกคนว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะฮะ ทุกคนมันเข้าถึงกันมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าจุดเล็กจุดน้อยมาเนี่ย ก็นะกลายมาเป็นข่าวแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า มันก็เถียงไม่ได้เพราะมันจำนนต่อหลักฐาน นะฮะอะไรแบบนี้นะทุกคนเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ปรับปรุง จริงๆมันก็ควรจะมีตู้ใหม่นะครับผม ก็อยากให้มีเหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้นะ ก็อยากให้มีตู้โดยสารใหม่เหมือนกันเหมือนกับหัวรถจักรอะไรอย่างนี้ ก็แน่นอนว่าไม่อยากให้มองว่า ก็ตู้รถไฟชั้นสามอะเนาะค่าโดยสารชั้นถูกนู่นนี่นั่นแน่นอนครับชั้นถูกแต่อย่าลืมว่าตู้โดยสารพวกเนี้ยพอไปวิ่งรถขบวนริ้วที่แบบพิเศษราคามันก็ไม่ได้ถูกตามที่แบบสองบาทสามบาทสี่บาทตามรถไฟโดยสารทั่วไปนะทุกคนนะอย่างที่บอกอะมันต้องสามร้อยนะมีค่าธรรมเนียมรวมรวมค่าธรรมเนียมแล้วนู่นนี่นั่นนะฮะ ซึ่ง เราไม่อยากให้มันแบ่งชนชั้นกันแบบนี้นะฮะก็คืออยากให้มันเสมอถ้าได้ใหม่ก็อย่างน้อยก็ให้มันปลอดภัยนู่นนี่นั่นพัดลมพัดลมอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปประตงประตูห้องนงห้องน้ำก็ให้มันปิดให้สนิทนะฮะไม่ได้กลิ่นโชยกันมาในตู้เนี่ยโอ้โหกรึบเลย เราก็อยากจะพูดมานานแล้วแต่ก็แบบเก็บไว้ไม่ไม่กล้าพูดเนาะเรื่องตรงนี้ จากที่แบบเดินทางมาก็เยอะนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นกระแสมากเลยนะวันนี้คลิปในวันนี้คือแบบโอ้โหเราจะไม่พูดก็ไม่ได้เนาะอะไรแบบเนี้ย อ่ะสำหรับวันนี้ก็กราบลาไปเพียงเท่านี้นะทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตาม